สอง สามลั่น ลั่น ลั่น ลั่นไปมีผู้มีผู้มีบอลลูนมีผู้เป็นบอลลูนตัวดีๆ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 มาเสื้อ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ kaling วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player Week นะครับประจำพฤหัสที่ สี่ เดือนที่ สี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งผมไปเล่นเอาแพ็ค Player Week ฟรีมาแล้วนะตอนนี้ผมก็อัดคลิปอยู่แล้วก็ live stream อยู่นะครับก็มีน้องๆที่ดูไปด้วยนะครับโดยเราไปดูกันก่อนเลยครับว่าในแพ็คนี้จะมีตัวอะไรบ้างขอดูคอมเมนต์หน่อยว่าน้องๆเขาจะแช่งให้ผมเกลือหรือว่าไม่เกลือครับ โดย Player Week สัปดาห์นี้นะนำทัพมาโดย Rodrigo นะครับตัวนี้ตันร้อยนะครับผมแล้วก็มี Rafael Leao ตัวนี้ก็ตันร้อยนะครับคอมเมนต์ยังครับสอนทีคอมเมนต์ยังครับฮะเกลือเกลือเฮ้ยทำไมคอมเมนต์มีแต่เกลือหลุยดีอาร์นะคือตัวนี้เราจะมาตามล่าทั้งหมดสี่ตัวนะคนแรกครับเซโยลามอสที่เราอยากได้มารีวิวสอง Rodrigo ครับผม สาม Rafael Leao แล้วก็สี่หลุยดีอาร์ถ้าได้สี่ตัวนี้คือผมจะคุ้มมากๆแต่ในใจขอแค่ได้สองตัวนี้พอเลอากับ Rodrigo พอ สองตัวนี้อ่ะขอเสียงคนดูก่อนขอเสียงคนดูก่อน ฮิวฮิวฮิว ผมไม่แช่งให้พี่เกลือครับน้ำปลาแทนนะ ไม่เอาครับไม่เค็มครับไลน์นี้ไม่เค็มเกลือเฮ้ยไม่เกลือครับ มาขอสูตรกันก่อนเลยขอสูตรหน่อยขอสูตรจากน้องๆหน่อยขอสูตรจากน้องๆหน่อยคอมเมนต์คอมเมนต์ขอสูตรจากน้องๆหน่อย มีทรงมีสูตรกันไหมอ่ะขอสูตรพี่ก่อนเลยผงชูรสฮะไม่เอาครับผงชูรสผงชูรส ค่าพลังค่าพลังดีนะมา Rodrigo มาในตำแหน่ง false nine นะมาสไตล์ false nine นี่ hole player โพลสิก winger ลามอสมา the destroyer นะ สี่ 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 กดตัวไหนบ้าง สี่ สี่ สี่อ๋อหนึ่งจะไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราไปกดด้านหน้าอีกสี่ที ลีลาแบบนี้เกลือไม่มีเกลือครับน้องหนึ่ง สอง สาม สี่ของฟรีดีตลอดของฟรีดีตลอดกับ kaling ของฟรีดีตลอดจะได้ตัวอะไรขอตึงๆขอเฟี้ยวเฟี้ยวขอเฟี้ยวเฟี้ยวเจียวเจียวเจียวจะมีแสงมีผู้มีไฟมีแสงมีแสงฮึบเสื้อเสื้อแดงโอ้โหไอ้ยาตัวอะไรเนี่ย โอ้โหดูกูได้ตัวอะไรเนี่ย อะไรเจ้าเนเวสใช่ไหมโอ้โหเออ แซบแซบโอ้โห กดตัวที่อยากได้หนึ่ง ตัวกดยกเลิกสามสุ่มสามครั้งแล้วก็กดสุ่มได้มาครับผมเพชรในตม เพชรในตมของจริงตัวนี้มาของฟรีไงของฟรีขอสู้อีกทีขอสู้อีกที ขอสู้ดีขอสู้อีกทีมา กดตัวที่อยากได้หนึ่งตัวยกเลิก ที่สุ่มแล้วสามครั้งแล้วกดโอเคตัวที่อยากได้หนึ่งครั้งใช่ไหมมาปั๊บเราก็ไปกดยกเลิกสามครั้งที่สุ่มใช่ไหม ได้ หนึ่ง สอง สาม รอบที่สี่กดใช่ไหมลั่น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 ขอเสียงก่อนลั่นลั่น ลั่นลั่นไป Rafael Leao มีแสงมีแสง Rafael Leao Rafael Leao Rafael Leao อู้อู้อู้อ้าวอู้เสื้อขาวเสื้อขาวมาอูลามอสโอ้โห ไอ้ได้ลามอสอ่ะเออได้ลามอสอ่ะอย่างน้อยได้ลามอสอ่ะอ่ะได้ลามอสอย่างน้อยได้ลามอสอ่ะ อ่ะถือว่าดีนะ ลามอสอ่ะแฟนมาดริดอยากได้กันเกลือเลย ลั่นลั่น ลั่นลั่นกูเริ่มรู้สึกมีกลิ่นเกลือแล้วรู้สึกเริ่มมีกลิ่นเกลือแล้วเดี๋ยวขอไปดูในทีมก่อนว่า มาว่าแบบในทีมแม่งขาดตำแหน่งอะไรใน ไอ ดี นี้อยากรู้ว่าตำแหน่งมันขาดตำแหน่งอะไรวะใน ไอ ดี นี้วะ ไอ ดี นี้มันไม่ใช่ ไอ ดี หลักพี่ไง อยากรู้ว่ามันขาดตำแหน่งอะไรไงโอ้โหดูทีมกูจะบ้าตายรายวันขอปรับแผนก่อนวัยรุ่น แล้วก็ auto นะ auto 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 ขาดตำแหน่งกองกลางนะแล้วก็ปีกนะดูดิ ลามอสอุ้ยลามอสเก้าแปดนะแจ่มนะทำเป็นเล่นไปนะ ถ้ายืนโค้ดถ้ายืนโค้ดเจนนะไอ้เป๊ปนี่มีเก้าเก้านะลั่นๆนะวูลามอสแจ่มนะตัวนี้ ไปอีกสองทีขอสู้หน่อยวัยรุ่นขอสู้หน่อยวัยรุ่น ขอสู้หน่อยขอสู้หน่อย Rodrigo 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 สองทีครับสองทีลั่นๆไป สองทีลั่นๆไป ขอดีอาร์ต เรียล Rodrigo ดีอาร์ตเรียล Rodrigo ลั่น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  หนึ่ง สอง สามลั่น ลั่นลั่นลั่นไปมีผู้มีผู้มีบอลลูนมีผู้เป็นบอลลูนตัวดีๆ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 มาเสื้อเสื้อออกเขาไอ้อ้า อีกแล้วตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรนี่เฮ้ย กูได้ตัวอะไรบ้างเนี่ย ดูดิ เค็มเค็มเลยพี่น้องฮะไม่เค็มไม่เค็มตัวท้ายตัวท้ายแม่งต้องลั่นเว้ย คือพี่ได้ตัวโอ้แถวล่างมาบึมแถวล่างมาบึม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวกูตัวต่อไปตัวดีๆตัวดีๆกดแบบไม่ต้องคิดอะไรของดีจัด เชื่อน้องได้ดีทุกคนเชื่อน้องได้ดีทุกคนขอลั่นลั่นขอลั่นลั่นพี่ม่วง ไม่เอาขอขอดีๆเสื้อขาวๆเสื้อแดงๆก็ได้เสื้อขาวๆดีแดงเสื้อ เสื้อขาวมา เอ้ยโรดิโก โรดิโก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  ผมบอกแล้วเฮ้ย ของดีนะสูตรนี้นะ ลั่นลั่นไปครับสำหรับโรดิโก้ครับทุกคน เกือบเจ๊งนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมสูตรผมดีไหม ฮะกูเห็นแต่ละคนสูตรมาก็คือแบบแย่นะ มามาขอยืนทีมก่อนเลยโรดิโก้ตันเท่าไหร่เนี่ย เปลี่ยนใครดี โอเค โรดิโก้ตันเก้าสิบเก้านะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นโค้ชเป๊ปใช่ไหมน่าจะร้อยป่ะเป๊ปอะ ถ้าเป๊ปโรดิโก้น่าจะร้อยครับสำหรับพี่อ่านานไงโรดิโก้ร้อยลามอสเก้าสิบเก้านะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปน่ะ แล้วตัวอะไรอีกวะเอ้ยเรามีโรดิโก้อยู่แล้ว ไอ ดี นี้เรามี ไอ ดี นี้กูมีโรดิโก้อยู่แล้วแล้วกูเปิดได้โรดิโก้ไปแล้วก็ตัวนี้มาเซตเกมอีกหนึ่งตัวสำหรับ เจ้านีเวส น่าจะได้รีวิวเพชรในตมนะสำหรับตัวนี้อุ้ย ไอ ดี นี้เราก็ไม่ได้ใช้เล่นๆนะเนี่ย ไอ ดี นี้เปิดได้ตัวดีอยู่นะทำเป็นเล่นนะ มามามา คือเอาตัวนี้มาเซตเกมเจ้านีเวสยืนตำแหน่ง โอเคเซตเกมตรงนี้ แล้วก็มีตัวนี้มาตรงกลางอ่า เกมรับเกมรับขอเป็นคามาเวนก้าดีไหมเฮ้ยนี่ดีกว่าโอเค แล้วก็เอาแบ็คขวามาเป็นทางด้านของไอ้ตัวนี้มาใหม่ด้วยตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย ตันเก้าหกนะ แบ็คขวาทางด้านทางด้านทางด้านใครดีแบ็คขวา แบ็คขวาไม่มีเลยเหรอแบ็คขวาเราตัวดีๆไปไหนหมด ขอดูก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว แบ็คขวาขอเป็นทางด้านเนี่ยครับผมโทมิยาสุอุ้ยทีมเราดูดีขึ้นเยอะนะเฮ้ย ประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่เปิดได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะสำหรับวันนี้ ช่อง kaling เราได้โรดิโก้ร่างนี้มานะครับร่าง false nine นะแล้วก็ลามอสนะครับได้รีวิวสองตัวนี้แน่นอนนะ ถือว่าแจ่มแมวแจวเรืออยู่นะสำหรับสองตัวนี้นะครับผมใครที่ได้ตัวอะไรไปลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปมาหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ